ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันจันทร์ วันที่เก้า เดือนที่หนึ่ง ในหัวข้อเรื่อง ได้รับการอวยพรร่วมกับอับราฮัมที่ซื่อสัตย์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม กาลาเทียบทที่สามข้อที่สิบสามถึงสิบสี่ เพื่อพรของอับราฮัมจะได้มาถึงบรรดาคนต่างชาติที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ เพื่อเราจะได้รับพระวิญญาณตามพระสัญญาโดยความเชื่อ พี่น้องคะ พระพรของอับราฮัมไม่ใช่แนวคิดธรรมดา แต่เป็นรากฐานของข่าวประเสริฐ หลายคนคิดถึงพระพรนี้ในแง่ของความมั่งคั่งทางวัตถุเท่านั้น แต่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก พระพรของอับราฮัมคือการหลั่งไหลแห่งพระคุณของพระเจ้า พระเมตตาแห่งพันธสัญญาของพระองค์ ซึ่งแปลมาจากคำภาษาฮีบรูว่า เฮเซด ซึ่งรวมถึงความโปรดปรานจากพระเจ้า การเกิดผล การครอบครอง และที่สำคัญที่สุดคือ พระสัญญาของพระวิญญาณ เมื่อพระเจ้าทรงเรียกอับราฮัม พระองค์ตรัสว่า เราจะอวยพรเจ้า แล้วเจ้าจะเป็นพร บรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะได้พรเพราะเจ้า ปฐมกาลบทที่สิบสองข้อที่สองถึงสาม นี่คือคำเป่าประกาศเชิงเผยพระวจนะถึงข่าวประเสริฐของพระเจ้า เป็นการประกาศแผนการของพระองค์ ที่จะเทความรักและความดีงามของพระองค์ลงบนมนุษยชาติทั้งมวลด้วยผ่านทางความเชื่อ อัครทูตเปาโลทำให้ชัดเจนว่า พระพรนี้ได้มาถึงคนต่างชาติแล้ว โดยทางพระเยซูคริสต์ ดังนั้นถ้าคุณอยู่ในพระคริสต์ คุณก็เป็นพงศ์พันธุ์ของอับราฮัม และทายาทตามพระสัญญา กาลาเทียบทที่สามข้อที่ยี่สิบเก้า คุณคือความสำเร็จของพระสัญญาที่พระเจ้าประทานให้แก่อับราฮัมเมื่อหลายพันปีก่อน พระพรนั้นรวมถึงการทำให้เป็นคนชอบธรรม ความชอบธรรม พระวิญญาณบริสุทธิ์ และการเข้าถึงความบริบูรณ์ของพระเจ้า พระคัมภีร์กล่าวว่า ดังนั้นผู้ที่มีความเชื่อจึงได้รับพระพรจากอับราฮัม ผู้ซื่อสัตย์ กาลาเทียบทที่สามข้อที่เก้า เมื่อพระเจ้าทรงสัญญากับอับราฮัม ก็ทรงสัญญากับพงศ์พันธุ์ของอับราฮัม ซึ่งก็คือพระคริสต์ ว่า บรรดาพระสัญญาที่ได้ประทานไว้แก่อับราฮัม และพงศ์พันธุ์ของท่านนั้น ไม่ได้ตรัสว่า และแก่พงศ์พันธุ์ทั้งหลาย เหมือนอย่างกับประทานแก่คนทั้งหลายคน แต่เหมือนกับประทานแก่คนผู้เดียว คือพงศ์พันธุ์ของท่าน นั่นคือพระคริสต์ เมื่อคุณรับพระคริสต์ คุณก็ได้รับประทับตราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แห่งพระสัญญา การประทับตรานั้นบ่งบอกว่าคุณเป็นของพระเจ้าเอง และรับรองว่าคุณจะได้รับพระพรและผลประโยชน์ทั้งปวงจากพันธสัญญาอับราฮัม และท่านทั้งหลายเป็นของพระคริสต์แล้ว ท่านก็เป็นพงศ์พันธุ์ของอับราฮัม คือเป็นทายาทตามพระสัญญา กาลาเทียบทที่สามข้อที่ยี่สิบเก้า จงดำเนินชีวิตด้วยการตระหนักรู้นี้ คุณไม่ได้พยายามจะได้รับพระพร แต่คุณได้รับพระพรร่วมกับอับราฮัม ผู้ซื่อสัตย์ จงประกาศสิ่งนี้ จงดำเนินชีวิตตามนี้ จงเผยแพร่พระพรไปทุกหนทุกแห่ง ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันเป็นพงศ์พันธุ์ของอับราฮัม ผู้ได้รับการอวยพรและเป็นที่โปรดปรานอย่างสูง ในพระเยซูคริสต์ พระพรของอับราฮัมกำลังทำงานอยู่ในฉัน ทั้งในวิญญาณ จิตใจ และร่างกายของฉัน ฉันสามารถเข้าถึงทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานให้ในพระคริสต์ ฉันดำเนินชีวิตในสุขภาพ ความเจริญรุ่งเรือง และชัยชนะของพระเจ้าในวันนี้ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า เมื่อคุณรับพระคริสต์ คุณก็ได้รับประทับตราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แห่งพระสัญญาแล้วค่ะ การประทับตรานั้นบ่งบอกว่าคุณเป็นของพระเจ้าเอง และรับรองว่าคุณจะได้รับพระพรและผลประโยชน์ทั้งปวงจากพันธสัญญาของอับราฮัมค่ะ ดังนั้นจงดำเนินชีวิตด้วยการตระหนักรู้นี้ คุณไม่ได้พยายามจะได้รับพระพร แต่คุณได้รับพระพรร่วมกับอับราฮัม ผู้ซื่อสัตย์ จงประกาศสิ่งนี้ จงดำเนินชีวิตตามนี้ จงเผยแพร่พระพรไปทุกหนทุกแห่งนะคะ พระเจ้าสมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์